ทำได้ขนาดเลยทั้งหลัง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมช่างร้านมังกรฟ้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ได้มีโอกาสมาติดตั้งปั๊มซัมเมอร์พร้อมแผง ให้กับ พี่ครรชิตนะครับ แก อยู่ ไร่แกอยู่ที่ บ้านดอนยาวนะครับ หมู่ที่สาม ตำบลหนองพังนาคนะครับ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซัมเมอร์ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวขนาด สิบเจ็ด คิวนะครับ ปากสองนิ้ว นะครับ ปากสองนิ้วนะครับ บ่อนี้ เรา ซัมเมอร์ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นไฮบริดนะครับ ไฟผสม สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ บ่อนี้เราทำการหย่อนไป สิบห้า ท่อนนะครับ เจอน้ำอยู่ที่ สิบเอ็ด ท่อนนะครับ หรือ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ น้ำลึกนะครับ นี่นะครับ แผงอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดู แผงนะครับ แผงเป็นแผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดู แผงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ไฮบริดไฟผสมนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ นี่ครับกล่อง ตู้ control นะครับ
ถ้าเพราะนั้นอิฐเลยอิฐ
มี
ก่ออิฐเลยปึ๊บปึ๊บ
ตู้ กันน้ำให้อย่างดีนะครับ
อิฐประมาณร้อยก้อนแค่เนี่ย
เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ
เก็บของได้ด้วย
เก็บ
หรือเราจะซื้อตะแกรงมาล้อม
สาย
อ่าตะแกรงก็ได้
เรียบร้อยนะครับ
แผ่น แผ่นซิงค์ก็ได้ครับ ถ้าเพราะนั้นเนี่ย แต่ก่อประมาณร้อยร้อยก้อนอยู่นี่ต้องก่อ
ใช้จำนวนสิบแผงนะครับ
ที่เขาปลูกแค่ก่อมันก็ แล้วไหลครับ
ครับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยู่ในเขต อำเภอสามชุก อำเภอหนองหญ้าไซ อำเภอดอนเจดีย์ก็ขอฝาก ผลงานของทีมช่างร้านมังกรฟ้าไว้ด้วยนะโอกาสนี้นะครับ ครับคลิป นี้ก็ขอฝากไว้ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ครับผมทีมช่างก็ขอสวัสดีครับ